ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคน นี่เรามาเช้าๆเลย วันนี้พอดีว่า ถ้าใครที่ติดตามเรามาตั้งแต่แรกเนาะจะรู้ว่าบ้านสวนธนาคารดินนะเราอีกพืชอีกหนึ่งอย่างของเราที่เราปลูกแล้วก็สะสมมาก็คือเป็นอ้อย นี่ อันนี้คืออ้อยนะทุกคนเห็นสีหลายๆสีนี้ ก็เป็นมีทั้งอ้อยสีแบบเขาเรียกอะไรโทนเดียวเนาะทั้งลำแล้วก็สีแดงสีดำสีเขียวสีเหลืองมีหมด แล้วก็มีอ้อยด่างนะอันนี้คือที่ถืออยู่เนี่ยเป็นอ้อยด่างสี่สายพันธุ์ ก็คือวันนี้เราจะถือโอกาสเพราะว่ามี แฟนเพจเรียกร้องมาบอกว่าให้เอาอ้อยด่างมาจัดชุดให้หน่อย เพราะว่ามันราคาแพง ก็คืออย่างน้อยๆก็โดนไปท่อนละ100แหละราคาแพงอยากได้หลายๆสายพันธุ์ เพราะก่อนหน้านี้เรา จะไม่รวมอ้อยด่างเนาะเราจะไม่รวมแบบนี้นะ เราจะแยกขายเป็นชุดใครชุดมันอะไรอย่างนี้แล้วก็ขายอยู่ถ้าเกิดแบบเป็นท่อนเดียวอ่ะก็ท่อนละ100ไปเลยเนี่ยเห็นอยู่ในมือนี่คือ400 บาทไม่รวมค่าส่งนะถ้ารวมค่าส่งก็คือชุดนี้450 บาท วันนี้ เราจะมาจัดโปรลดราคาให้ก็คือ4ท่อนเนี้ย ท่อนละ2ข้อตาขึ้นไปนะทุกคนย้ำว่าขึ้นไป เราจะ ลดจาก450 บาทเหลือ249 บาทรวมส่งนะถ้าใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อมาได้เราตั้งใจจะแบ่งแค่5ชุดเท่านั้น <laughs> มันไม่อยากแบ่งเยอะเนาะเดี๋ยวอ้อยหมดนะเดี๋ยวเราก็จะขยายเหมือนกันมันก็ยังไม่เยอะมากนี่ยังไม่ถึงอย่างละ10กอนะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็ถือว่าคืนกำไรให้ลูกค้าด้วยนะ จาก450 บาท เหลือ249 บาทเดี๋ยวเราจะ ตัดเอาคลิปรายละเอียดเนาะลงไปท้ายคลิปนี้แหละนี่ต่อจากตรงนี้นะเดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ดูอีกทีนึงว่าสายพันธุ์ไหนบ้างเนาะโอเคตามภาพนี้เลยทุกคน ลากูน่าอ้อยด่าง ลายเขียวชมพู นี้ด่างลายไม้ ได้ลายสีเขียวเหลืองอ่อนๆ อาโกกิ ริบบอนฮาวาย ด่างม่วงเหลือง ม่วงเขียวถ้าตอนอ่อนอันนี้พอแก่แล้วจะออกเป็นม่วงเหลือง แล้วก็มาฮัวอูล่าฮาวายอ้อยด่าง แดงดำ นี่แดงสลับดำแบบนี้ วันนี้เรามาจัดชุดลดราคา สำหรับอ้อยด่างนะสีสายพันธุ์นี้ ก็มีด่างลายไม้ ไหมลักษณะด่างจะเขียวเหลืองแบบนี้แหละแล้วก็ มาลาโกน่าฮาวายอันนี้จะเป็น ชมพูเขียวแล้วก็ มาฮัวอูล่าจะเป็นแดงดำ ไหม มีลายแดงดำในลำแล้วก็ อาโกกิริบบอนฮาวาย สีสายพันธุ์นี้ เดี๋ยวเราตัดท่อนเสร็จเดี๋ยวเอามาให้ดูว่าชุดแบบไหนราคาไหนนะ นี่เป็นชุด อ้อยด่างสี่สายพันธุ์นะทุกคน ถ้าราคาเต็มปกติแล้วจะอยู่ที่ 450 บาทรวมส่งนะ วันนี้เราลดราคา เราจะจัดให้แค่ห้าชุด นะ อยู่ที่ 249 บาท เอ้ย ได้ไหม ได้ 249 บาท รวมส่งนะ ได้สี่สายพันธุ์ ได้อ้อยสี่สายพันธุ์ท่อนละสองข้อตานะ ก็คือโมเดลเนี้ยจะเป็นสองข้อตา แต่พอตัดจริงน่ะ ถ้าเกิดเจอไหนที่ข้อถี่ก็จะได้สามได้สี่ข้อไปนะ อันนั้นก็ถือเป็นกำไรของลูกค้าไป แนะนำว่าเอาไปแล้วปลูกทั้งท่อนนะ อย่าไปตัดเป็นข้อๆออก ปลูกลงไปก่อนให้มันแตกกอขึ้นมาเนี่ย ตามข้อตามตามันเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้แหละ ถ้าใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยทุกคน มีแบ่ง จะแบ่งแค่ห้าชุดนะ ด้านหลังอย่างนี้ก็ไปซื้อราคาเต็มกันเอา 450 บาทนะ ราคาเต็ม นี่คือ 249 บาทรวมส่ง อ่ะ มีห้าชุด สอบถามกันมาได้